สวัสดีค่ะ วันนี้แจงจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เรามาดูส่วนผสมเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราใช้เอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอม หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร พร้อมผสมกับตัวเนื้อมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ ท็อปปิ้งก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเทน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ลงไปก่อน พร้อมกับตัวเนื้อด้วยอ่า แล้วก็จากนั้นเราก็จะ top ตัวช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ ลงไปด้านบนสุด ถ้าใครชอบเข้มๆเนี่ยก็สามารถใช้กาแฟค่ะสองช็อตได้เลยนะคะ ก็ประมาณ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งเล็กน้อยค่ะ สุดท้ายนะคะเราต้องตกแต่งด้วยเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ จะได้แบบดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ใบพาสลีย์ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูอเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เมนูนี้ชงง่ายไหมคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเมนูนี้เราสามารถเอาไปทำเป็นเมนู signature ของร้านได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แจงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ